ปรางปราสาทในจังหวัดลพบุรี จังหวัดลพบุรีมีวัฒนธรรมเก่าแก่ที่สืบทอดมายาวนานจากสมัยก่อนประวัติศาสตร์ทั้งยุคหินและยุคโลหะ เมื่อรับศาสนาจากอินเดียทั้งศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์ฮินดูเข้ามาปรับใช้ในวิถีชีวิตดั้งเดิม พระมหากษัตริย์ทรงอุปถัมภ์ทุกศาสนาอย่างเสมอภาค จากข้อความในจารึกที่พบบริเวณเทวสถานศาลสูงหรือศาลพระการ ได้พบหลักฐานศาสนสถานที่สร้างทับซ้อนกันมาตั้งแต่สมัยทวารวดี ลพบุรี และบางแห่งสร้างเพิ่มเติมต่อมาในสมัยอยุธยา เช่น เทวสถานปรางแขก ที่ก่อสร้างปรางด้วยอิฐสามหลังเรียงกันอย่างอิสระ แต่ละหลังมีประตูสี่ด้าน แต่เป็นประตูจริงด้านตะวันออกด้านเดียว เป็นศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบห้า ต่อมาสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงสร้างวิหารด้านหน้าเพื่อใช้เป็นที่ทำพิธีกรรมทางศาสนาในสมัยอยุธยา ศาลสูงหรือศาลพระการ ร่องรอยสถาปัตยกรรมเป็นปรางก่อด้วยศิลาแลง แม้จะปรักหักพังแต่ได้รับการบูรณะและตั้งเทวรูปพระนารายณ์ไว้บูชาจนปัจจุบัน พระปรางสามยอด เป็นศาสนสถานเนื่องในพุทธศาสนามหายาน เป็นปรางสามหลังอยู่บนฐานเดียวกัน มีหลังคาชักถึงกันโดยตลอด ภายในมีทางเดินตลอดถึงกัน ลักษณะแบบปรางไทยประดิษฐานพระพุทธรูปและรูปพระโพธิสัตว์มหายาน ศิลปะลพบุรี แต่ได้มีการบูรณะปรางเพิ่มเติมในสมัยอยุธยา รัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ใช้เป็นพุทธาวาสในนิกายเถรวาท กล่าวได้ว่าปราสาทหินหรือปรางปราสาทในจังหวัดลพบุรี เป็นศาสนสถานที่เป็นหลักฐานสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีและปรัชญาความเชื่อทั้งศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์ฮินดูของสังคมในอดีต ที่มีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของคนไทยอย่างยิ่ง